ประเทศไทยตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของทวีปเอเชีย คนไทยเรียกดินแดนของตนว่า ดินแดนแห่งเสรีภาพ คนไทยชื่นชมกับอิสรภาพ พวกเขาแสดงออกถึงวัฒนธรรมด้วยการดำเนินชีวิตแบบไทยๆ คนทั่วไปเรียกประเทศไทยว่า ดินแดนแห่งรอยยิ้ม เราไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนอื่นจึงเรียกประเทศไทยเช่นนั้น การต้อนรับที่ยิ้มแย้มแจ่มใสคือเอกลักษณ์ของชาวไทย คนไทยส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ คนไทยที่นับถือศาสนาคริสต์มีเพียงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ เท่านั้น อย่างไรก็ตาม ประเทศไทยของเราก็มีเสรีภาพในการนับถือศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยสนับสนุนให้มีเสรีภาพในการนับถือศาสนา ศาสนาและความเชื่ออื่นก็ได้รับการเคารพด้วย เช่น มุสลิม ฮินดู ซิก คริสตศาสนา และอื่นๆ คริสตศาสนิกชนก็สามารถแสดงออกในการดำเนินชีวิตด้านศาสนา รวมทั้งการปฏิบัติตามความเชื่อและความศรัทธา คริสตศาสนานิกายโรมันคาทอลิกเข้ามาในประเทศไทยเมื่อคริสตศตวรรษที่ สิบหก มิชชันนารีชาวยุโรปเข้ามาเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความเชื่อ คณะมิชชันนารีคณะแรกที่เข้ามาในเมืองไทยนั้นคือจิตตาภิบาลของเรือโปรตุเกส เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาในศตวรรษที่ สิบหก โดยนำเจ้าหน้าที่ของประเทศโปรตุเกสเข้ามาทำสัมพันธไมตรีกับประเทศสยาม แต่ไม่มีเอกสารยืนยันข้อสมมติฐานนี้ ชาวต่างชาติได้บันทึกประวัติศาสตร์ไว้เมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ว่า อันโตนิโอเดปายวา เดินทางเข้ามาทางกรุงศรีอยุธยาในแผ่นดินสมเด็จพระชัยราชา มิชชันนารีคนแรกที่กล่าวถึงประเทศสยามในงานเขียนเกี่ยวกับงานธรรมทูตคือ นักบุญฟรังซิสเซเวีย เมื่อท่านได้เขียนจดหมายสี่ฉบับถึงเพื่อนของท่านที่มะละกาในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึงแม้จุดประสงค์แท้จริงของท่านคือการไปประเทศจีนก็ตาม ปี พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มิชชันนารีคณะโดมินิกันสองท่านแรกเข้ามาเมืองไทยคือ คุณพ่อเยโรมิโนดาคลูส และคุณพ่อเซบาสเตียนดากันโต พวกท่านมาถึงกรุงศรีอยุธยาในปี พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่วนพระสงฆ์คณะฟรังซิสกันเข้ามากรุงศรีอยุธยาในช่วงปี พันห้าร้อยแปดสิบสอง คุณพ่อบันทซา เซเกอิรา สงฆ์เยสุอิตองค์แรกก็ได้เข้ามาในประเทศสยามเช่นกัน โดยท่านเดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยาในปี พันหกร้อยเจ็ด ประวัติศาสตร์พระศาสนจักรในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประวัติของการแพร่ธรรมสมณกระทรวงว่าด้วยการเผยแพร่ความเชื่อ ได้ส่งมิชชันนารีคณะมิสซังต่างประเทศแห่งกรุงปารีส ซึ่งเป็นผู้แทนสมเด็จพระสันตะปาปาสามองค์คือ พระสังฆราชฟรังซัวปัลลือ พระสังฆราชลัมแบร์เดลามอส และพระสังฆราชอิกยาซิอูดโคโตลังดี เข้าไปดำเนินงานแพร่ธรรมในประเทศจีน โคจินจีน และตังเกีย วันที่ สี่ กรกฎาคม ปี พันหกร้อยหกสิบเก้า กรุงโรมได้ประกาศแต่งตั้งเทียบมิสซังสยาม ปี พันหกร้อยหกสิบสี่ พระสังฆราชปันลือได้จัดการประชุมซีโนดที่กรุงศรีอยุธยา พอจะสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง ลงมติที่จะก่อตั้งบ้านเณร สอง จะจัดพิมพ์คำสั่งสอนที่สมณกระทรวงว่าด้วยการเผยแพร่ความเชื่อ และจัดส่งให้แก่บรรดาผู้แทนพระสันตะปาปา มีชื่อว่า คู่มือมิชชันนารี สาม จะก่อตั้งคณะแพร่ธรรมขึ้น ชื่อคณะรักไม้กางเขน โดยแบ่งออกเป็นสามสาขาคือ สาขาพระสังฆราชพระสงฆ์ สาขานักบวช และสาขาฆราวาส งานแพร่ธรรมในสยามเจริญก้าวหน้าอย่างเห็นได้เด่นชัดในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คือระหว่างปี พันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง พันหกร้อยแปดสิบแปด พระองค์ทรงเปิดประเทศให้แก่ชาวตะวันตก และให้อิสรภาพในการเผยแพร่ศาสนาแก่บรรดามิชชันนารี ทำให้การประกาศพระวรสารขึ้น ปี พันหกร้อยหกสิบห้า พระสังฆราชลังแบร์ได้ดำเนินงานตามข้อตกลงของซีโนดคือ ได้ตั้งบ้านเณรขึ้นที่อยุธยา